คลิปเริ่มที่เชลซีและแก๊งเพื่อนสัตว์น่ารักน่ารักของเธอกำลังเดินอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง เราควรจะหาทางออกไป ไม่มีปัญหา ยีราฟพูด และทันใดนั้น ทางเข้าของถ้ำแห่งนั้นก็ได้ถูกปิดลง โดยไม้สลักมีชีวิตท่อนหนึ่ง ที่พยายามขังพวกเชลซีเอาไว้ในถ้ำ พวกเธอพยายามจะหยุด แต่ก็สายไปเสียแล้ว ตอนนี้เชลซีและเพื่อนๆ ได้ติดอยู่ในถ้ำแล้วล่ะครับ หลังจากนั้น หนังก็ได้ตัดไปที่กลุ่มของบาร์บี้ที่กำลังออกตามหาเชลซีด้วยความเป็นห่วง บาร์บี้บอกว่า เธอน่าจะอยู่ที่นี่ตรงไหนสักแห่ง และจู่ๆสกิปเปอร์ก็พูดขึ้นมาว่า ตัวกำลังเล็กลงหรือเปล่า บาร์บี้ที่กำลังห่วงเชลซี ก็ตอบกลับไปว่า ฉันไม่คิดว่าเชลซีตัวเล็กลงนะ ซึ่งสกิปเปอร์ก็ไม่ได้พูดถึงเชลซีหรอกครับ แต่หมายถึงตัวของเธอเองต่างหาก ที่กำลังงงว่า ตัวเธอกับสเตซี่สูงเท่ากันตั้งแต่เมื่อไหร่ ความเป็นจริงแล้ว พวกเธอไม่ได้ตัวเล็กลงแต่อย่างใด แต่ว่าพวกเธอนั้นกำลังถูกทรายดูดอยู่นั่นเอง บาร์บี้ที่เห็นท่าไม่ดี ก็พยายามเอื้อมมือเข้าช่วยน้องสาวทั้งสอง แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จ เธอจึงคิดหาวิธีอื่นที่จะช่วยน้องสาวของเธอขึ้นจากทราย และก็นับว่าเป็นโชคดี ที่แถวนั้นมีเถาวัลย์อยู่เต็มไปหมด เธอจึงโหนเถาวัลย์เข้าช่วยน้องสาวของเธอ และในที่สุดสกิปเปอร์และสเตซี่ก็ออกมาจากทรายดูดได้สำเร็จ และคลิปก็จบลงตรงนี้ครับ ผมขอเสริมนิดหน่อยนะครับ ในฉากที่บาร์บี้โหนเถาวัลย์เข้าช่วยน้องสาวทั้งสอง เป็นตรรกะตลกๆของบาร์บี้เขาเลยล่ะครับ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยสเตซี่ก็เคยใช้มาก่อนนั่นเอง